สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ
เท่าที่อาจารย์ได้ทำงาน เอ่อ
ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่ด้วยเนี่ย ถามเลยก็แล้วกันเข้าเรื่องเลยว่า รูปแบบของพวกมิจฉาชีพเวลาเข้ามา
อืม
โดยเฉพาะเข้าหาผู้สูงอายุเนี่ย มาในรูปแบบไหนยังไงคะอาจารย์
คือส่วนใหญ่เนี่ย คือก็จะเข้าทางสื่อ Social นี่แหละนะคะ คือผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆเขา เขาไม่ได้ใช้ Facebook เยอะนะ แต่เขาใช้ ไลน์ เยอะนะคะ อันนี้คือเราถามในห้องเลยนะคะ
อืม
ถ้าถามว่ามี Facebook มี Social อะไรบ้างนะคะ ไลน์ จะเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นวัยอื่นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่บน
ค่ะ
บนสื่อ Social อื่นนะ คุยติดต่อเจอกันทางอื่น แต่ว่าสุดท้ายส่วนใหญ่จะมาลงที่ ไลน์ นะคะเนื่องจาก
อืม
ไลน์ คล้ายๆแบบคุยส่วนตัวได้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อพยานหลักฐานการเก็บรวบรวมการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐกับเอกชนเนี่ยอาจจะยัง ยังไม่ได้เอ่อเข้ม เข้มข้นนะคะ เท่ากับแพลตฟอร์มอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเคสนะคะที่เราเอ่อทำงานกับตำรวจเนี่ยมันจะไปจบที่ ที่ ไลน์ นะคะ อันนี้ก็คือเรา เราก็ไม่ได้แบบว่าเขานะนะคะ แต่หมายถึงว่าตั้งข้อสังเกตนะว่าไม่ว่าจะจากแพลตฟอร์มไหนส่วนใหญ่จะลงที่ ที่ ไลน์ นะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยเขา
ค่ะ
เขาใช้ ไลน์ เยอะ Facebook อะไรอย่างอื่น Twitter อะไรเขาใช้ไม่เป็นหรอกนะคะ คือยากสำหรับเขานะคะ แต่ ไลน์ เนี่ย
ค่ะ
พูดคุยแชร์รูปแชร์อะไรนะคะ สวัสดีตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นช่องทางหลักเลยนะคะ ที่เขาได้รับการติดต่อจาก จากผู้ร้ายมิจฉาชีพนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเข้า เข้ามาตีสนิทนั่นแหละ แอดไลน์กันยังไงนะคะ จริงๆเนี่ยมันก็มาจากเอ่อลิงก์ขายของขายยาติดต่อลงทุนนั่นโน่นนี่นั่นแหละนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยก็มากับเอ่ออะไรนะ มาจากเอ่อกลุ่มที่มันเยอะๆอะค่ะ ก็ไม่รู้ใครเป็นใครเนาะ หรือบางทีบอกว่ากดนี่รับนั่นฟรีไหม
อืม
สติกเกอร์ฟรีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เหมือนกับกืดแล้วมันก็จะมีพวกโปรแกรมที่
อ ม
ที่ไม่ปลอดภัยนะคะ หรือมาฝังไว้นะ หรือมีให้เพิ่มเพื่อนนะคะ เพื่อจะได้นั่นได้นี่ หรือบางครั้งเนี่ยไป ไปคุยกันนะคะ อาจจะจากไลน์หรือจากสื่อโซเชียลอื่นเนี่ย แต่คุยกันแล้วคือ คือถูกใจกันเนาะ ถูกใจกันหมายความว่า
อืม
เออ เขา เขาสนใจเราดีจังนะคะ คือเราคุยกันทุกวันแล้วเรารู้สึกแบบอบอุ่นน่ะ หรือเป็นที่แบบ เป็นอะไรนะ คือเติมเต็มเนาะ คือคุยแบบแก้เหงานะคะ แรกๆอาจจะเริ่มอย่างนั้นน่ะ กลายเป็นความ ความผูกพันนะคะ แล้วก็พอเริ่มจากความผูกพันไว้ใจ เอ๊ะ เขาดีจัง เขาสุภาพ เขาน่ารักนะคะ ทีเนี้ยพอเขาเอ่อเดือดร้อนนะคะ หรือเขาชวนไปลงทุนไปหารายได้อะไรเนี่ย ก็เหมือนกับใจมันไปแล้วอะเนาะ ใจมันไปแล้ว
อ
ค่อนข้างเชื่อ
ืม
ค่อนข้างไว้ใจเขา เพราะเขาดีกับเราอะนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าก็จะโดน
ค่ะ
โดนหลอกในขั้นตอนต่อไปค่ะ
เหมือนกับก็คุยกันไปเรื่อย อย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์ พอคุยกันไปเรื่อยก็เริ่มสนิทกัน
ใช่
เอ่อ พอคุยกันถูกคอ แค่ แค่นั้นเลยเหรอคะอาจารย์?
ใช่ ใช่ ๆ คือจริง
อ๋อ
ๆ เนี่ยต้อง ต้องบอกอย่างงี้ค่ะ ไม่เฉพาะผู้สูงอายุหรอกเนาะ แต่ว่าผู้สูงอายุจริง
อ้อ
ๆ เป็นเหยื่อเยอะ แล้วก็มีความเสียหายมาก เพราะอะไร เพราะว่าเขามีเงินเก็บนะคะ เขามีเงินเก็บ บางทีเป็นเงินเกษียณเนาะ
ค่ะ
บางทีเป็นเงินแบบเก็บมาทั้งชีวิตนะคะ อีกอันหนึ่งก็คืออยู่บ้าน เห็นไหม ผู้สูงอายุบางทีอยู่บ้านเหงานะคะ คืออยากหาเพื่อนคุยอะ อยากหาอะไรทำนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยอยาก อยาก เอ่อ ซื้อยานะคะ ยา เอ่อ อะไรนะ แก้ อ่า สายตาพร่ามัว หูตึงนะคะ เจ็บแข้งเจ็บเข่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมิจฉาชีพคือเขาก็จะ จะมาตอบโจทย์เรื่องพวกนี้นะ บางทีก็มาทักว่าเอาตัวนั้นไหม ตัวนี้ไหม มีอาการนั่นนู่นนี่ไหมนะคะ หรือบางทีคุยไป
อืม
อ้าว เหงานี่หว่า อ้าว อยู่คนเดียวนี่หว่า อ้าว อยากลงทุนนะคะ อยากให้เงินมันงอกเงย คือพวกนี้ก็คือจะมีความ ความอดทนเนาะ แล้วเขาก็มีเป้าหมาย เขาก็มีสคริปต์อยู่แล้วนะคะ คุณจะเอาเรื่องอะไร
ค่ะ
นะคะ คุณจะเอาเรื่องอะไรนะคะ พอคุยไปปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะ ต่อติดอะนะคะ เป็นเรื่องที่เขามี
อืม
มีบทมีอะไรอยู่แล้วนะคะ มันก็จะไปเรื่อย ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ผู้สูงอายุคือเป็นเหยื่อ เพราะว่ามีเงินเก็บ ใจดีนะคะ เชื่อคนง่าย แล้วก็ เอ่อ อยู่บ้านนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้คุยกับลูกกับหลานนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ก็จะโดนหลอกง่ายนะคะกว่า
อืม
กว่ากลุ่มอื่น
ค่ะ
ๆ แล้วก็ความเสียหายจะเยอะด้วย
ค่ะ
เนื่องจากเขามีตังค์
ค่ะอาจารย์
<chuckles> ค่ะ
มิจ มิจฉาชีพรู้ได้ยังไงว่าคนนี้มีตังค์หรือสุ่มเอาคะ
สุ่มเอาค่ะ สุ่มเอาจริง ๆ เขาไม่รู้หรอก แต่ว่าหลัง ๆ เนี่ยมันอาจจะมี มีการใช้ข้อมูลนะคะปะติดปะต่อกันแล้ว เช่น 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 สมมุติว่า อ่า เขาไปแบบ ดูไปเรื่อย ๆ นะคะ ใน ในเฟซบุ๊ก ใน Social เนี่ย เขาก็จะเห็นแล้วนะคะคนนี้คุยอะไร
อืม
ทำงานอะไร มีเพื่อนเป็นใคร การแต่งตงแต่งตัว อันนี้เขาปะติดปะต่อได้นะ จากข้อมูลที่เราไปโพสต์เองนี่แหละว่า เราเนี่ยอาชีพอะไร เห็นไหมคะ อายุเท่าไร เห็นไหม เงินเดือนมันก็สูงตามอายุ ใช่ไหม แล้วก็สังคมที่เราอยู่ เห็นไหม มันก็น่าจะมี หรือถ้าคนนี้เป็นข้าราชการ
ใช่ๆ
อะ ช่วงกันยา ตุลามาเดี๋ยวเกษียณเว้ย ถ้าจะโทรเข้ามาหรือติดต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกษียณนะคะ ถ้าช่วง อ่า เอ่อ ฤดูท่องเที่ยวนะคะ เรื่องที่หลอกก็จะเป็นเรื่องของไปทริปไปทัวร์ ใช่ไหมคะ ไปทัวร์ต่างประเทศ ใช่ไหม จองแบบเนี้ยค่ะ แถม หนึ่ง ลดราคานะคะ นั่นโน่นนี่ จองตรงนี้ได้ลด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอมเพจก็ง่ายมากอะตอนเนี้ย ประกอบ หมายความว่าเขาสามารถดูดข้อมูลจากเพจจริงนะคะ โรงแรมจริง แล้วก็ ใส่เบอร์โทรติดต่อของเขา ใส่เลขที่บัญชีของเขาไป เพราะฉะนั้นการโอนเงินจองนั่นนู่นนี่ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ย อะ ไม่ เจ้าของไม่ ไม่ได้รับเงิน โอน ค่าจองนะคะ มี มีลักษณะนี้เยอะแยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาก็จะติดต่อสุ่มแหละค่ะ สุ่ม แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะใช้ข้อมูลที่เขาหาได้จาก จากอินเทอร์เน็ตนะคะจากสื่อ
อืม
Social นะคะ หรือมันก็จะมีกรณีที่ข้อมูลเราหลุดนะคะ เราจะเห็นว่าเราเคยมีข่าวเนาะว่า เอ่อ ข้อมูลลูกค้ากี่หมื่นราย กี่แสนรายหลุดนะคะหาซื้อได้ชื่อละบาท
ค่ะ
ชื่อละ สาม บาท ในท้องตลาด ตลาดมืด อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า อย่าง อย่างอาจารย์เวลาลงพื้นที่เนี่ยสอน สอน เอ่อ ชาวบ้านนะคะ สอนประชาชนก็จะบอกเลยว่า เฮ้ย ทำไมเขารู้ ทำไมเขารู้ชื่อ รู้สกุล รู้หมดนะคะว่าเราทำงานที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เลขประชาชนเบอร์โทรรู้หมด เราถามเลยว่า
ค่ะ
เอ่อ ที่อยู่ของคุณแม่เนี่ยกับเบอร์โทรของคุณแม่เนี่ยมันหาได้ที่ไหนบ้าง ถังขยะหน้าบ้านก็มีแล้วค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าของส่งพัสดุมาใช่ไหม ชื่อที่อยู่มีเบอร์โทรอ่า
อ๋อ ใช่
ได้แล้วนะคะไม่นับข้อมูล
ใช่ๆ ๆ
ใช่ ข้อมูลที่หลุดคือเราอะเก็บเอาของเสร็จใช่ไหม บัตรเครดิตนั่นโน่นนี่มา สลิปบัตรเครดิตอะ ถูกเปล่า มีเลขมีอะไรทุกสิ่งเลยนะคะ
ถูกค่ะ
ก็
ถูกค่ะ
วงเงินที่ใช้ อา วงเงินที่เราใช้รูดบัตรที่เราทิ้งไปเนี่ย เขาก็รู้แหละว่ามีตังค์เท่าไรอะ มีเป็น มีมีฐานะขนาดไหน
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นข้อมูลพวกเนี้ยหาได้ในตลาดมืด หาได้ในถังขยะ หาได้ในหลายที่นะคะ ถุงพับกล้วยแขก บางทีก็ เป็น ข้อมูลส่วนตัวของออฟฟิศใคร
<laughs>
เอ่อ พนักงานออฟฟิศไหนที่เขาทิ้งไป นะคะ
ถุงขนมโตเกียวยังมี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอก
ไอ้เวชระเบียนเลยอาจารย์ <laughs>
ใช่ค่ะ เราจะบอกประชาชนเลยว่าไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะคะว่าเขารู้จักเรา เพราะเขามีข้อมูลของเรา เพราะต้อง ต้องตระหนักเลยว่าข้อมูลของเราตอนเนี้ยหาได้ง่าย
อืม
ๆ เลยในตลาดมืดนะคะ แล้วเราไปสมัครนั่นสมัครนี่กรอกทุกสิ่งไว้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นน่ะเขาเอาไปทิ้งที่ไหนเนาะ หรือเขาขายไปไหน หรือโดน hack นะคะ บางครั้งเนี่ยมันไม่
อืม
เดี๋ยวนี้มันเป็น computerized หมดแล้วไง ทุกอย่างมันอยู่บนระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะโดนเจาะระบบไปก็ได้ โดยที่เขาไม่ได้ขายหรอก
อืม
ไม่ได้ไปทางไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า อย่า อย่า เอ่อ ประหลาดใจนะคะว่าเขามีข้อมูลเราเยอะแยะ เขาน่าจะเป็นมิตรแท้ เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะ บางครั้งเราก็ไปโพสต์ เราก็ไปแชร์ของเราเองนี่แหละบนโลกออนไลน์นะคะ เห็นไหม เวลาอย่างอาจารย์เนี่ย บางครั้งอาจารย์ไปบรรยายเป็นวิทยากร อะ อาจารย์ขอเลขที่บัญชีหน่อย อาจารย์ขอบัตรประชาชน อะ พี่ไม่ได้ถ่ายมาเลย
อืม
งั้นอาจารย์ส่ง ไลน์ มา เห็นเปล่า ส่ง ไลน์มาบางทีไม่ใช่ไลน์
อ๋อ ใช่
เจ้าหน้าที่คนเดียวเป็น ไลน์ กลุ่ม ไลน์ กลุ่มของคนที่เราติดต่อด้วย
ค่ะ
เราก็ไม่รู้อะค่ะว่าใครเซฟไปไว้ยังไง หรือหลุดไปทางไหนนะคะ
อืม
หรือกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
บางครั้งก็มีแปลกปลอมเข้ามา เคยเห็นไหม เอ๊ะ คนนี้เป็นใคร ต้องเตะออกจากกลุ่ม อันนั้นมันก็เป็นวิธีที่ในทางเทคนิคบางทีก็ทำได้
อืม
คือมุดเข้าไปในบางกลุ่ม หรือจะเชิญเข้าไปอะนะ บางทีมีคนกดเชิญเข้าไปไม่รู้ใครเป็นใครอะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ เขาก็จะได้ข้อมูลมาหลากหลายด้วยวิธีนี้ แล้วเขาก็โทรมานะคะ สุ่มปะติดปะต่อ ก่อนโทรเนี่ยเขาคงไปเช็กแล้ว
อืม
เซิร์ชแล้ว ชื่อสกุลนี้ หน้าตาแบบนี้ ใช่ไหมคะ มีข้อมูลอะไรบ้างวะในสื่อ
ค่ะ
Social เขาปะติดปะต่อก็ได้หมดเลยนะคะ ก็นอกนั้นก็คือก็สุ่มนะคะ
ค่ะ
คุยไปคุยมา ถ้าทำท่าเป็นเหยื่อคุยต่อ แต่ถ้าไม่ทำท่าเป็นเหยื่อนะคะ รู้มากนะคะ มีสงสัยระวังตัว เขาก็ทิ้ง แค่นั้นเองค่ะ
<chuckles>
เขาทิ้งเขาไม่ต้องเสียดาย เขาไม่ต้องแบบลาแล้วนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกไม่ต้องสุภาพไม่ต้องใช้เวลา
อา ตัดสายเลย
กด
ตัดสายเลยง่าย
กดทิ้งเลย
ๆ
มันเสียเวลาใช่ค่ะ
ใช่ช
ไปหาเหยื่อรายอื่น อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นที่ ที่เรามีเหยื่อนะ มี มีคุณแม่ท่านหนึ่ง
อืม
คือ อันนี้บอกลูก แต่ลูกเตือนก็ไม่เชื่อนะคะ ยังจะเอาที่ดินไปจำเพิ่มนะคะ
อืม
เพื่อเอาเงินไปใส่ เพื่อให้ได้ก้อนแรกออกมา ลูกก็เตือนว่า "มันไม่ได้แล้วแม่ มันน่าจะโดนหลอกแล้วล่ะ ไอ้ เจ็ดแสน น่ะเสียไปเหอะ" นะคะ ก็ยังไม่เชื่อลูกนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นก็คือว่า
โอ้ โฮ
เนี่ยค่ะ เชื่อ เชื่อข้างนอกนะคะเชื่อคนข้างนอกมากกว่า
แต่ไม่เชื่อคนในครอบครัว
ใช่ค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะ
เออ
จะคุยง่าย คุยง่ายลื่นกว่าไง เพราะคนเขา เขามาแสวงประโยชน์เนาะ
ค่ะ
เขาก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเตือนหรอก
ค่ะ
เออออห่อหมกนะคะ ดี คุยลื่นทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขา เขาหวังประโยชน์ แต่ว่าลูกหลานอยู่ในบ้านบางทีห่วงไง เตือน ห้ามนะคะ กลายเป็นคุยกันแบบไม่ ไม่ราบรื่นนะคะ ทำให้ผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุยกับลูกหลานค่ะ
อาใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าคุยอะไรกันทีก็อาจจะแบบว่าคุยคำหนึ่งทะเลาะกัน
ประมาณนั้น
สาม คำ อะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์ <laughs>
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ขา เอ่อ เราคนนอกเราก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ตอนที่เขามาปรารถนาดีกับเรา
ค่ะ
ชวนเราไปลงทุนดี
อืม
ๆ ชวนเราไปลงทุนแบบดูดีจังเลยอะ ปรารถนาดีกับเราจังเลย
ค่ะ
ตอนนั้นไม่เอะใจบ้างเหรอ
อืม
อาจารย์ได้ ได้คุยกับเหยื่อบ้างไหมคะว่า
อืม ๆ
ตอนเริ่มแรก ๆ อะไม่เอะใจบ้างเหรอว่า ใครจะมาปรารถนาดีกับเรา หรือว่ารักเรา คิดถึงเราอะไรกันขนาดนี้เนี่ยค่ะ
คือ คือก็มีทั้งเหยื่อที่เอะใจและไม่เอะใจนะคะ อย่างที่บอกว่าบางรายเนี่ยเอะใจนะคะ
ค่ะ
เคยดูข่าว เคยโดนเตือนมาแล้วนั่นนู่นนี่นะคะ ก็ ก็เอะใจนะคะ โดยที่ว่าเขามาล่อด้วยผลตอบแทนอะไรเนี่ย อาจจะเอะใจไม่ได้หลงกลนะคะเช่น
ค่ะ
มาบอกว่า เอ๊ะ เนี่ยจะชวนลงทุนนั่นโน่นนี่ไหม ปรากฏว่าไม่เอานะคะ ไม่เอาแต่ปรากฏว่า เอ่อ คนร้ายหลอกต่อนะคะ โดยไม่ได้ล่อด้วย ด้วยผลตอบแทนแล้ว แต่บอกว่า อ้าว แต่ว่าข้อมูลเนี้ยมัน มัน ที่ผมได้มาเนี่ยของพี่เลยนะ อา ถ้าอย่างงั้นเนี่ยข้อมูลพี่น่าจะโดนขโมย โดน hack ไปหรือเปล่า ก็ขู่ต่อไปเลย นึกออกเปล่า คือตอนแรกที่จะหลอกบอกว่า เนี่ยพี่ชื่อบัญชีนี้เนี่ยใช่ไหม มีคนแนะนำนะว่าพี่เนี่ยสนใจจะลงทุนด้านนี้ อา ปรากฏว่า อะ พอเหยื่อเอะใจว่า เฮ้ย ไม่เอา ลูกบอกไว้แล้วใครชวนลงทุนไม่เอานะคะ พอบอกไม่เอาทำท่าจะวาง
ค่ะ
เอ๊ะ ถ้าพี่ไม่สนใจ พี่ไม่ได้ติดต่อผมมาเนี่ย ข้อมูลพี่ต้องโดน hack hack แล้วล่ะ อา มีคนต้องแอบอ้างพี่แล้วล่ะ เพราะเนี่ยผมได้ข้อมูลพี่มานั่นโน่นนี่แบบหมดเลย อ้าว เราก็ตกใจสิว่าข้อมูลเราอะถูกเอาไปแอบอ้างทำนั่นทำนี่ ใช่ไหมคะ ทีนี้ อุ๊ย เรา พอเราตกใจปุ๊บ มันก็ขู่ต่อเลย แล้วทำไงนะคะ ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้นั่นโน่นนี่นะคะ เขาก็ขู่ต่อแล้วว่า อันที่เราได้ยินบ่อย ๆ คือตรวจสอบเส้นทางการเงิน เห็นไหมคะ ก็คือแบบว่า ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำ คุณไม่ได้แบบว่าคุม เอ่อ บ่อนพนัน คุณไม่ได้ค้ายาเสพติด คือเขาก็จะสร้าง story มาหลอกอะ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าเนี่ยเป็นเงินบริสุทธิ์ ไม่ใช่เงิน เงินเทาเงินดำ ตรวจสอบเส้นทางการเงินยังไง
อืม
พ่อ พ่อมีอยู่กี่บัญชี นะคะพ่อมีอยู่
อืม
ห้า บัญชี บัญชีอะไร ๆ บ้าง พ่อโอนมารวมกัน แล้วพ่อก็โอนมาให้เจ้าหน้าที่ เดี๋ยวผมให้คุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ โอนมาแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบให้ว่าเงินเนี้ย ก็คือที่มาที่ไปคือสุจริต อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ใน หลาย ๆ เคสนะคะ ดาราเซเลบเนี่ยก็เคยโดนว่าตรวจสอบ
แล้วก็โอนให้เจ้าหน้าที่ ตัวปลอมใช่ไหมคะอาจารย์โอนให้เจ้าหน้าที่ตัวปลอม
เส้นทางการ เจ้าหน้าที่ปลอมค่ะ ก็ถึงบอกว่าสาย หนึ่ง หลอกไม่ได้อะ เขาเตรียมไว้แล้วไง สาย สอง ก็คือโอนให้เลยเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ อา หรือแบบว่าสักครู่ติดต่อกลับมา อะไรเงี้ย อืม แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยให้วางอะค่ะ
เออ
เพราะว่าถ้าวางสายเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาจังหวะที่เหยื่อเนี่ยอาจจะฉุกคิดได้นะคะ หรือไปปรึกษาคนไง แล้วมีคนเตือนนะคะส่วนใหญ่จะให้
อืม
โอ้โฮ โทรแบบแช่สายกันเป็นชั่วโมง หรือบางทีข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยนะ
อา
โดยว่าเรื่องเนี้ยเป็นความลับไม่อยากให้ลูกเสียหาย
ค่ะ
พี่ไม่อยากเสียหายอะไรนั่นโน่นนี่ หรือพี่ไม่อยากเสียโอกาส หรือพี่อย่าเพิ่งไปบอกใคร
อืม
พี่อย่าเพิ่ง วางนะ นะคะ ก็จะเป็นเทคนิคแบบขั้นสูงมากเลยนะคะ จนกระทั่ง เอ่อ เงินไปแล้วนะคะ พอเงินไปแล้วเนี่ยติดต่ออะไรก็ไม่ได้แล้ว นี่คือ นี่คือประเด็นนะคะ แล้ว แล้วทุกวันเนี้ย คือพอเงินเข้าบัญชีคนร้ายปุ๊บ เขาจะ เขาจะโอนไปเลยนะคะ หมายถึงว่า ถ้าสมมุติว่าหลอกพี่ ล้านหนึ่ง นะคะ จากล้านเนี้ยเข้าบัญชีเนี้ยไปต่อ ล้านหนึ่ง อย่างเงี้ย ถ้าตำรวจจับได้มัน มันจะคืนกลับมาได้อยู่นะ ล้านหนึ่ง
ค่ะ
อืม ถ้า หมายถึงถ้าตำรวจจับได้ทันที แล้วเงินล้านเนี่ยมันยังไม่ได้ไปกระแตกกระจายไปหลายบัญชีนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าปกติเนี่ยเข้าปุ๊บ
อืมๆ
ไปนี่ ๆ แล้วแตกไปเป็นห้าหก
บัญชีม้าอา
เออ แล้วก็ไปคละหมดเลย เพราะฉะนั้นตำรวจไม่รู้แล้วค่ะว่าเงินเราอะไปอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นบางครั้งอะตำรวจไปจับได้ที่บัญชีปลายทางอีกอันหนึ่ง เขาไม่รู้ว่าเงินใครเนาะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ
อืม
ล้านเราอะกลับมาหาเราเนี่ยแทบไม่มี เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า ถ้าเกิดว่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ คือต้องแจ้งไว อายัดบัญชีไวนะคะ หมายถึงว่าเราโอนไปบัญชีนี้เนาะ
อืม
ก็คือจะต้องไปอายัดบัญชีที่ น ธนาคารเพื่อไม่ให้เงินมันออก เพราะถ้าเงินมันออกแล้วมันแตก มันกระจายไปหลายบัญชีเนี่ย มันก็ตามกลับมาได้แล้วไม่รู้เป็นของ
ไม่ได้
ยากมากนะคะ ไม่รู้ของใคร แต่ว่า อายัดก็ไม่ทัน <chuckles> ตอนเนี้ยนะ อายัดไม่ทัน เพราะเข้าปุ๊บเขาออกเลยนะคะ เป็นหลักแค่นาที
อืม
หรืออาจจะ ส วินาทีเท่านั้นเอง เพราะเขารู้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ เท่าที่คุยเนี่ยดูเหมือนว่าที่โดนกันหนัก ๆ ล้าน หลักหลายล้านเนี่ย น่าจะออกไปในแนวลงทุน แต่หนิงถามอีกแง่มุมแบบ Romance Scam อะ
ค่ะ
ที่มาแบบโรแมนติกเลย
อืม
คุยจ๊ะจ๋าแบบ
มี
หลอกให้รักอะ
<chuckles>
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหม ลักษณะของพวก พวกนี้จะมาแบบอีท่าไหนยังไงอะคะอาจารย์?
อืม ค่ะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาเรียกไฮบริด เดี๋ยวนี้เขาเรียก Hybrid ส Scam เลยนะ หมายถึงว่าหลอกให้รักก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไปลงทุนต่ออีก คือพอรักแล้วก็ลงทุนร่วมกันได้
อืม
หรือชวนไปลงทุนก็เชื่อนะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้ อา เริ่มจาก Romance Scam ก่อนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอันเดียว ก็คือ Romance Scam หลอกให้รักอะนะคะ มาสนใจมาทักว่าเราสวย ขอคุยด้วยนะคะว่าเราน่ารักนั่นโน่นนี่ ฉันเป็นแบบ <tsk> โอ้โฮ ประเทศไทยเนี่ย <clears throat> สวยงาม สาวไทยก็น่ารักดูแลดีมากเลย อยากจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่ ก็คือจีบเราอะนะคะ ทีนี้ถ้าเหยื่อเนี่ยเป็นคนที่แบบเขาก็เลือกมาอยู่เนาะนะคะ คือ อาจจะโสดมองหาชีวิตคู่ชีวิตสงบหลังเกษียณนะคะเขาประสานเข้ามาทีนี้พอเขาคุยไม่กี่คำเขาก็รู้แล้วไงว่ามันจะคุยต่อได้หรือไม่ได้ไอ้คำพวกเนี้ย
อืม
แล้วถ้าเอออเขินนะคะดูแบบว่าอุ้ยดีจังเลยแล้วก็มากลับมาทักมาคุยด้วยกันทุกวันเนี่ยอันนี้คือมันน่าจะติดนะคะพอทีเนี้ยพอพอจีบจนติดเป็นแฟนกันแล้วก็เริ่มนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเล่นกับสามสี่อย่างที่เป็นเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์แหละเนาะคือความความรักนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
romance scam เนี่ยแหละพอรักปุ๊บนะอ่ะฉันฉันรักเธอเธอรักฉันเพราะฉะนั้นฉันเดือดร้อนเขาฉันก็ช่วยเหลือนะคะไอ้ความละเอียดรอบคอบคนเตือนอะไรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเชื่อแล้วนะคะเพราะหวังไปที่เอ่อรักแท้มาอยู่ด้วยกันใช่ไหมฉันก็จะมีความสุข happy ending นะคะอันที่สองนอกจากเรื่องรักเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเงินทองนะคะความสุขสบายนะคะอันนี้ก็คือพื้นฐานของมนุษย์เลยแหละอยากหาตังค์อยากเอ่อมีความสุขอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหลอกลงทุนหลอกซื้อของดีราคาถูกแล้วเอามาปล่อยต่อนะคะซื้อ volume ใหญ่ๆลงทุนเยอะๆแล้วได้ต้นทุนถูกได้อะไรพวกนี้ก็จะหลอกได้เหมือนกันนะคะหรือหลอกซื้อของมันก็จะมีเอ่อร้านเอ่อเนี่ยพี่ก็มีเคสอัปเดตจากตำรวจอะทุก สามสี่ วันนะคะเขาก็ไปออกข่าวออกอะไรพี่ก็ขอมาเตือนเอาไปเตือนเวลาเราไปสอนนะคะหลอกซื้อเอ่อร้านขายที่นอนอะนะคะก็คือโดนหลอกแบบซื้อส่งไงก็เป็นแสนไงที่ว่าซื้อที่นอนอะไรแล้วโดนหลอกเป็นแบบเป็นแสนที่แท้เป็นร้านขายส่งก็โดนเอ่อมิจฉาชีพเนี่ยโกงมาเป็นร้านขายส่งที่นอนแรกๆอาจจะได้ของจริงได้ราคาถูกจริงแต่พอตอนหลังอะ
อืม ค่ะ
volume การสั่งน่ะมันใหญ่ขึ้นไงถ้าโดนโกงคือความเสียหายมันก็เยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเนี้ยนะคะหลอกนะคะทีนี้ hybrid scam ตอนหลังเนี่ยคือหลอกให้รักก่อนนะคะพอรักปุ๊บเนี่ยไม่ได้ขอเงินไปค่าตั๋วค่าบริหารจัดการค่ารักษาแม่แค่นั้นแต่ชวนไปลงทุนด้วยกันนะมันก็เลยกลายเป็นเงินน่ะความเสียหายเนี่ยมันก็มากขึ้นนะคะอันนี้เขาก็เรียก hybrid scam คือแบบซ้ำซ้อนมากนะคะมิจฉาชีพก็คือไม่ได้ไม่ได้เอ่อหลอกกันน้อยๆแล้วนะคะสมัยเนี้ยคือคือเอาเอาเยอะนะคะอาจจะเห็นว่ามันทำได้ง่ายไงทำได้ง่ายแล้วคนเชื่อเยอะ
คือแต่ แต่ละวัยก็อาจจะมีรูปแบบของการหลอกลวงที่ต่างกัน ทีนี้สำหรับคนสูงวัยอาจารย์ กรณีของผู้สูงวัยเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์เท่าที่อาจารย์ได้ ส ได้ ได้เรียนรู้ถอดบทเรียนออกมา บุคลิกของผู้สูงวัยแบบไหนที่มีแนวโน้มที่จะถูกหลอกได้ง่ายมีไหมคะอาจารย์
ค่ะ
มีการถอดเป็นบทเรียนออกมาไหมคะ?
อืม จริงๆเนี่ยก็ก็ต้องใช้สื่อสื่อโซโซเชียลอะนะใช้ใช้เก่งอะใช้คล่องอะใช้เก่งใช้คล่องใช้เยอะอันนี้เป็นอันที่หนึ่งเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนหน้าต่างอะที่จะเปิดให้ให้คนแปลกหน้าหรือผู้ไม่ประสงค์ดีเนี่ยแวะเข้ามาได้ง่ายนะคะอันนั้นอันนั้นคืออันที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็เห็นก็คือว่าเออเป็น
ค่ะ
เป็นข้าราชการเนาะ ก็คือว่าเขาต้องเลือกแหละว่ามันมีเงินให้เขาหลอกได้อะนะคะ ก็คือต้องมีงานมีการทำอะนะ มี หรือไม่ก็เป็นข้าราชการ แสดงว่ามีเงินเก็บ มีบำเหน็จบำนาญนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะ เอ่อ หลอกแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ คนเหงาคนอยู่คนเดียวนะคะ ซึ่งอันนี้เขาคุยเขาก็รู้แหละ
อืม
อย่างที่บอกว่าคุยไม่เป็นยังไง อยู่ที่ไหนทำอะไรนะ คนไทยก็จะแบบขี้เกรงใจอะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นั่นแหละ กลัว กลัวเดี๋ยว เอ่อ เขาว่าไม่มีมารยาทนะคะ เขาถามก็ต้องตอบอะ ตอบคุยไปคุยมาก็ โอ้ บางทีรำคาญมากเลยนะ ก็ต้องรักษามารยาทคุยไป ทีนี้ไอ้การคุยเยอะคุยยาวเนี่ยแปลว่าอะไร ข้อมูลหลุด ยิ่งคุยยิ่งหลุดนะ บางเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะ เขารู้ได้ไง เราบอกเขาเองแหละ เพราะเราคุยเขาไปเรื่อย เปื่อย นะคะ
อื
ทุกวันเนี่ยข้อมูลก็หลุดเองนะ
ม
แล้วเขาก็จะเอาข้อมูลนั้นแหละกลับมาแสวงประโยชน์จากเราเนาะ แต่อันนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคน คนที่แบบ เอ่อ ชาวบ้านเนาะ หรือรายได้น้อยจะไม่โดนหลอก โดนเหมือนกันนะคะ แต่ เอ่อ ส สเกลความเสียหายอะ หรือ story ที่หลอกอะ มันก็จะต่างกัน คือจริง
ค่ะ
ๆ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาเรียกอะไรนะ organized crime นะ คือเป็น เป็นองค์กรอาชญากรรม คือมันมี สองสาม คนน่ะ เป็นขั้นต่ำในหน่วยเขาเนี่ย ที่แบ่งหน้าที่กันชัดเจนเนี่ย เขาเรียกองค์กรอาชญากรรม มันไม่ใช่แค่โจร เอ่อ ผู้ร้ายคนเดียวเนาะ ทำคนเดียวแล้วเข้ามาหลอกเนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะ คนนี้หาเหยื่อ คนนี้เขียนสคริปต์นะ คนนี้เป็นทีมที่จะต้องมาเข้ามาต่อ เป็นขู่เป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ย คือเริ่ม เริ่มเป็นแบบนั้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเข้ามาหาเราเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีข้อมูลไง แล้วก็พร้อมไงที่จะหลอกเราเป็นเรื่องเป็นราวต่อ
ค่ะ ค่ะ
ๆ กันจนกระทั่งได้ ได้ เอ่อ เคสสำเร็จ
เออถ้างั้นอาจารย์มี
อืม เราไม่ทันค่ะ
มีสัญญาณ สัญญาณ เอ๊ะ ไหมว่า ถ้าเจอลักษณะแบบเนี้ย พอเลยจบ วางหูเถอะ อย่าไปคุยต่อ
ก็เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ คือข้อเสนอที่มันดีเกินกว่าจะเป็นเรื่องจริงนะ เสนอจริงคือว่า เฮ้ย เจอกันไม่กี่วันเอง
ค่ะ
สาม อาทิตย์รักมากจะตายแล้ว จะขนของหอบเงิน สิบ ล้านมาอยู่ ด้วย อะ มันดูดีเกินกว่าจะเป็นเรื่องจริงเนาะ
<laughs>
หรือการลงทุนนะ
ค่ะ
หรือไปทำธุรกิจอะไรที่แบบว่า โอ้โฮ อาทิตย์เดียวได้เงินกลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมัน มันไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ดีเกินกว่าจะเป็นเรื่องจริงเนาะ ทั้งเรื่องผล ผลตอบแทนต่างๆ เรื่องความรักนะ หรือมาขู่ว่าเราอะทำผิด ว่าลูกเราประสบอุบัติเหตุ ลูกเราทำความผิดต้องติดคุกอะ แล้วคุณแม่ต้องเอาเงินไปประกันนะ
อืม
หรือเอาเงินยัดตำรวจ อย่างงี้ก็เคยมีเรื่องอยู่ ก็ต้องโทรถามลูกก่อนค่ะ ถามเพื่อนก่อนค่ะว่ายืมเงินเราหรือเปล่า ตกเครื่องบินอยู่ที่ต่างประเทศหรือเปล่า เนาะคือว่าอย่าเชื่อง่ายนะคะ
อืม
อย่าโอนไว ในกรณีที่เขาให้โอนเงินไปนั่นโน่นนี่ คืออย่าโอน เมื่อไหร่ที่เป็นเรื่องเงินต้องคิดเลยนะคะ อีกเรื่องก็คือเรื่อง เรื่องดีๆเกินไปอะ ที่มันมาเข้าสู่ชีวิตเราในช่วงเนี้ย <chuckles> คือมันไม่ได้ง่ายอย่างงั้นนะคะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็น สามสี่ อย่างเนาะ ที่ ที่จะต้องแบบ เอ๊ะ ก่อนนะคะ สงสัยไว้ก่อน แล้วก็ ก็ต้องตรวจเช็กตรวจสอบข้อมูลนะคะ จากเพื่อน จากธนาคารนะคะ อย่าไปใช้เบอร์ที่เขาให้ อย่าไปใช้ลิงก์ที่เขาให้นะคะเพราะพวกนี้เวลา
อืม
Story หลอกมาเนี่ย มันใส่มาหมดนะคะ เบอร์โทร โทรกลับไปก็คือทีมแก๊งเขาแหละนะคะ กดลิงก์ไปก็คือเพจปลอมแหละนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาขู่ว่า เอ่อ ดร.สีดา คุณแบบไปรูดแหวนเพชรอยู่วง หนึ่ง <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราบอกว่าบัตรคุณจะโดนยึดนะ เพราะว่ามันมีการใช้งานที่ต่างประเทศ ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่เนี่ย คุณจะต้องแบบรีบติดต่อเรา แล้วให้ข้อมูลนะ ต้องกดลิงก์นั่นนู่นนี่เนี่ย เรา เราต้องไม่ตกใจจนกระทั่งทำตามเขานะคะ เราก็ อ๋อ ๆ ๆ ๆ เดี๋ยว เอ่อ แฟนพี่เป็นตำรวจนะคะ เดี๋ยวพี่รู้จักธนาคาร
อ๋อค่ะ
อยู่ เดี๋ยวพี่จัดการเอง แล้วเราก็โทรกลับไปหาเบอร์เอง
อา
อันนี้เราทำได้ เบอร์เพื่อน เบอร์ธนาคาร
ค่ะ
เบอร์หน่วยราชการเราหาเองได้นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีที่ คือต้องมีสติก่อนนะคะ อย่าไปเชื่อคำขู่ หรืออย่าไปโลภตาม เอ่อ ผลประโยชน์ที่เขาหลอกมานะคะ อันนี้จะทำให้เรา ให้เรารอดปลอดภัยนะคะมากกว่าค่ะ
ค่ะ
เรามีเคสหนึ่งผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยเสียไป ห้าล้าน หงอยเหงากินไม่ได้นอนไม่หลับไม่กล้าบอกนะคะ แล้วเป็น เอ่อ อะไรนะ โอ้โฮ ทุกข์มากจนลูกเนี่ยต้องไปแบบ โอ้โฮ พูดจาดี ๆ ใช้เวลานะคะกว่าเขาจะบอก ทีนี้เนี่ยบอกแล้วก็ ก็ไม่กล้าดุ เพราะว่าคุณแม่เป็นโรคหัวใจ เห็นไหม อันนี้ก็คือ
อื
เพราะฉะนั้นอาการก็คือว่าลับ
ม
ๆ ล่อ ๆ นะคะ พอแบบว่าแอบ แอบรับโทรศัพท์แอบดู ใช่ไหม อันนี้ลับ ๆ ล่อ ๆ แปลว่าทำอะไรกับใครอยู่ทางออนไลน์ แล้วไม่อยากให้ใครรู้นะคะแล้วก็เหงาหงอยซึมเศร้านะคะ
ค่ะ
อาจจะเงินเสียไปแล้ว โดนข่มขู่ อกหักนะคะ จากไอ้ ไอ้โจร ปลอม ๆ ที่จะมาเป็นแฟนเนี่ยได้นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยถอนเงินบ่อย เงินไม่มี เงินหมด ขาดเงิน หรืออยากเอาเงินเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของการสังเกตเนาะว่า
อืม
ผู้ ผู้ เอ่อ ผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยหงอยเหงาซึมเศร้า ใช้เงินเยอะ ลับ ๆ ล่อ ๆ กับการใช้สื่อเนาะ ต้องแอบมีลับลมคมใน หรือพิติ พฤติกรรมเขาไม่เหมือนเดิมอะ เขาเคยกิน กินอิ่มนอนหลับคุยสนุก เขาเป็นแบบว่าไม่กินไม่นอนนะ ป่วยเครียด อะไรเงี้ย แสดงว่าเขามีเรื่องนะคะ ก็ต้องสังเกตด้วยว่าเวลาเขามีเรื่องเนี่ย
ค่ะ
อะ เขาจับมือถือทีไรหน้าเขาเปลี่ยน แล้วเขารีบวิ่งเข้าห้องไป หรือโทรศัพท์มาทีเขาสะดุ้ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป แสดงว่ามีอะไรแล้วล่ะนะคะ แล้วก็ต้องหาวิธีช่วยเหลือ
อืม
ทีนี้การพูดคุยเนี่ย ผู้สูงอายุก็คงไม่ได้จะต่างจากเด็กหรอกเนาะ เวลาพี่สอนให้ ให้ผู้ใหญ่คุย เพื่อจะให้เด็กเปิดใจและเล่าความจริงให้ฟังเนี่ย เหมือนกันเลยค่ะ คือฟังโดยไม่ตัดสินนะคะ อย่าเพิ่งด่า "โง่ บอกแล้วอย่าไปคุยคนแปลกหน้า" อะไรอย่างเงี้ย "ทำไมไม่ ไม่จำ" อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่า "อ๋อ เหรอ โอ้ เสียดาย เสีย แม่เสียดายเงินเนาะ เออ แต่ไม่เป็นไรหรอก อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราค่อย ๆ ดู หนูก็ไม่รู้หรอกทำยังไง แต่เดี๋ยวหนู มีเพื่อนตำรวจ อา ตำรวจไซเบอร์ที่เขาน่าจะช่วยกันได้
อืม
อา เรารีบทำก็โอกาสได้ตังค์คืน
ค่ะ สุดท้ายค่ะ ถ้าหากว่ารู้ตัวว่าโดนหลอก ต้องรีบแจ้งให้ไว จะต้องไปแจ้งได้ที่ไหนยังไงคะ
อืม
แล้วก็ควรจะเก็บหลักถงหลักฐานอะไรย
อืม ๆ
อะไรยังไงไว้บ้างคะ
ค่ะ จริง ๆ เนี่ย ตอนนี้ก็คือว่าถ้าโอนไปแล้วคิดว่าเป็นบัญชีมิจฉาชีพ สิ่งแรกที่ทำก็คือว่าไปที่ธนาคารขออายัดบัญชีก่อนนะคะ ซึ่งกฎหมายเขาแก้แล้วนะ เราไม่ต้องไปใบแจ้งความนะคะ เราไปที่ธนาคารขออายัดได้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นคดีไซเบอร์เนี่ยมันจะมี เอ่อ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ของ เอ่อ ศูนย์ เอ่อ ต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์นะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บที่สามารถที่จะ เอ่อ ใส่ข้อมูลเข้าไปน่ะค่ะว่าเราเป็นใคร เราโดนอะไรยังไงเท่าไรนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะประสานกลับมานะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของ เอ่อ แจ้งให้ไว อายัดให้ไวนะคะ พยานหลักฐานเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเวลาเราแจ้งความเราคุยตำรวจ ตำรวจจะถามเลยว่าเว็บไหน เพจไหน มีเบอร์
อืม
เอ่อ โอนเงินไหม มีเบอร์โทรที่ได้โทรกับคนร้ายไหมนะคะ หรือ เอ่อ เพจไหนนะคะ ยู อาร์ แอล ไอ ดี คนร้ายอะ คือ คือเบาะแสน่ะค่ะที่จะนำไปสู่คนร้ายเนี่ย ถ้ามีให้ตำรวจ ตำรวจจะสืบไวกว่าที่เขาจะต้องไปหาใหม่ทั้งหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้อง
อืม
เอ่อ แคป แคปไว้เนาะ เก็บหน้าจอการพูดคุยที่เขา ที่เขาหลอกเราอะด้วยข้อความอะไรยังไงนะคะ เบอร์ต่าง ๆ เอาไว้ แล้วไปให้ถึง ยู อาร์ แอล หรือ ไอ ดี นะคะ เพราะบางทีเนี่ยเขา เขาเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนภาพไง ไอ้ที่แคปไว้มันก็จะไม่เหมือนเดิมเนาะ แต่ไปให้ถึง ไอ ดี อะ เช่น เช่น เฟซบุ๊กอะ ดอทคอม ใช่ไหม slash ไอ้ชื่อข้างหลังเนี่ย อันนั้นมันคือ ไอ ดี เนาะ ใน ไลน์ ในอะไรมันก็จะมีหมดแหละนะคะ ก็ต้องเรียนรู้อันนี้นิดหนึ่ง แล้วก็อันนี้แหละที่จะต้องใช้แล้วก็ส่ง ส่งให้ตำรวจเร็วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คือดูแลจิตใจตัวเองนะคะ เพราะว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อแบบไม่ว่าจะอกหักจากรัก รักปลอม ๆ นะคะ หรือโดนหลอกเงินเสียไปจริง ๆ เนี่ย เขาจะแบบ คือรู้สึกแย่นะ เสีย self แย่นะคะ แล้วก็จะรู้สึกเสียดายเงินนะคะ ล้มเหลว เสีย self คือหลาย หลายเสียนะคะ ในความ ในความรู้สึกเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็น เอ่อ ลูกหลานนะคะ ก็ต้องดูแลจิตใจก่อน เพราะว่าผู้สูงอายุจริง ๆ เปราะบางนะคะ หลายราย หลายรายที่เสียไปเนี่ย มันเป็นเงินเก็บก้อนใหญ่นะคะของเขานะ อันนี้ต้องเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ต้องคิดว่าพวกนั้นเขามืออาชีพนะคะ ไม่มีใครรอดนะคะ อย่า อย่า อย่าไปคิดว่าคนของเราแบบไม่ฉลาด รู้เท่าทัน มันไม่ได้หรอกค่ะ มันทำงาน มันมีทักษะ มีความอดทนนะ ทำงานกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นต้องคิดว่าคนของเราเนี่ยเป็นเหยื่อ แม้แต่เราก็อาจจะไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทำไปตามขั้นตอนนะ เรื่องแจ้งความเรื่องกฎหมายในขณะเดียวกันต้องดูแลจิตใจคนของเราไว้ก่อนนะคะ ไม่ให้ทำร้ายตัวเอง ไม่ให้ซึมเศร้า ก็คิดเสียว่าเงินทองก็เสียแล้วเสียไปนะคะ เป็นประสบการณ์ หรือไม่ก็หาใหม่ค่ะ ประมาณนั้น
อืมค่ะ ค่ะ เรื่องการดูแลจิตใจซึ่งกันและกันใน ในตอนท้ายนี่ถือว่าก็มีความสำคัญอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะเอาล่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูง
ค่ะ
วันนี้ได้กรณีตัวอย่างหลากหลายกรณีมากนะคะ ที่น่าจะทำให้หลาย ๆ ท่านที่ได้ฟังอยู่เนี่ยได้นำไปเรียนรู้ แล้วก็รวมถึงได้เตือนทั้งตัวเองด้วย
ค่ะ
แล้วก็คนในครอบครัวด้วย วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ศรีดา ตันทะอธิ อธิพานิชค่ะ หรือว่าอาจารย์อ๋อนะคะ กรรมการผู้จัดการมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย นี่จากประสบการณ์ตรงเลยนะคะ จากการทำงานร่วมกันกับทางตำรวจไซเบอร์ด้วย กับทาง เอ่อ เหยื่อด้วยนะคะ ก็มีกรณีตัวอย่างมาให้ได้รับฟังกัน แล้วก็รวมถึงได้เรียนรู้กันในวิธีการที่จะทำให้เราได้รู้เท่าทันกับพวกภัยออนไลน์ ซึ่งมันใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ
นับเราด้วยคน